สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคโพสต์ Facebook ระบุว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานเสนอลดราคาเบนซิน 91 ลง สองบาทห้าสิบ สตางค์ พร้อมกับเขียนเพิ่มเติมในความเห็นว่าตนได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อรายงานความคืบหน้าแนวทางการปรับลดราคาน้ำมันเบนซิน 91 ลงหลังจากกราบเรียนเบื้องต้นไว้ในการประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยจะขอปรับลดลง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเป็นระยะเวลา สาม เดือนโดยจะใช้แนวทางเดียวกับน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นที่น่ายินดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่เสนอซึ่งตนได้สั่งการให้กระทรวงพลังงานดำเนินการทันทีแล้วนายพีระพันธุ์บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเห็นชอบในหลักการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินลง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเฉพาะน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอโดยจะใช้วิธีการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินชนิดนี้ลง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเป็นระยะเวลา สาม เดือนโดยคาดว่าจะมีผลทันทีหลังจากนำรายละเอียดเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนนี้รัฐบาลจะสูญเสียรายได้จากการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินชนิดนี้ลงประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทเศษโดยหลักการที่ใช้ในการลดราคาน้ำมันส่วนนี้เหมือนกับการลดราคาน้ำมันดีเซลที่ใช้การลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันลงเช่นกัน ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ให้ไปศึกษาแนวทางในการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินผมไปทำงานร่วมกับกระทรวงพลังงานและได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าส่วนที่ทำได้ก่อนคือการลดภาษีสรรพสามิตของน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 ลง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเป็นระยะเวลา สาม เดือนโดยจะให้มีผลสำหรับการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินส่วนอื่นๆเช่นเบนซิน เก้าสิบห้า หรือน้ำมันเกรดอื่นๆนั้นกระทรวงพลังงานจะมีการปรับปรุงต่อไปโดยจะต้องไปดูในโครงสร้างราคาน้ำมันทั้งหมดอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นการปรับโครงสร้างน้ำมันครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปีเพราะที่ผ่านมาไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องนี้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ